พระราชกรณียกิจสิทธิบัตร ทรงมุ่งพัฒนาชาติวางมาตรฐาน ยิ่งตระหนักคุณพระองค์ทรงบันดาล ยิ่งต้องสืบปณิธานสารน้ำพระทัย ขอตามรอยพระบาทสร้างชาติต่อ ไม่ย่อท้อยืนหยัดเทิดรัชสมัย พระเสโทนำทางเป็นธงชัย ตามรำลึกพระกรุณาไปชั่วนิรันดร์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้
นี่มาแล้ว
ไทยเร็วๆ
อ่าเอาให้สวยนะ
มาช่วยดึงหน่อย
ได้ได้ นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้เอาแล้วไปทำกับพื้นทำไมอ่ะ
เอา
ไม่เอาขึ้นข้างบนน่ะ
มีอะไรเนี่ยร้านคุณเนี่ยยังคนว่างเหมือนเดิมเลยเนี่ยดูดิเนี่ยแล้ว
เอาหลอดไฟลง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอะไร
ทำอะไรกัน
เอา
วะ
จัดอีเวนต์
นี่ขึ้นนะ
เฮ้ย
อะไรไม่รู้เปล่าเนี่ยหรือไง
ไทยคิง
โอ้
ทำอะไรอีกอะ
เดี๋ยวก่อน
ทำอะไร
อ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้ละมีไอ้ลูกๆนี่ใช่ไหมครับไอ้ลูกดิสโก้นี่ใช่ไหมแล้วมีธงธงนี้อ๋อบาร์ลำวงจะทำบาร์ลำวง
นี่ครับ
ไม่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 
จะเปลี่ยนจากร้านกาแฟเป็นบาร์ลำวง
ไม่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 ได้จะเปลี่ยนทำอะไรนี่ทำอะไรให้พี่เขาเข้าใจด้วย
จัดเวทีให้กับวงดนตรีประจำร้านครับ
ใช่ครับ
ฮะ
ผมเพิ่งประกาศรับสมัครไปครับ
อ่า
เป็นไง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะมาออกันแล้วครับ
มาออดิชั่น
มาออกันหน้าเวทีเนี่ยครับ
เฮ้ยใครเป็นคนบอกให้ว่ามีวงดนตรีในร้าน
โอ้ความเป็น create ครับครีเอทีฟ
เดี๋ยว สิ่งเดียวที่เราต้องการให้มีในร้านคือลูกค้าตอนนี้
นี่ไง นี่ไง
เงียบกริบ
นี่ไง
สร้างแรงดึงดูดนะครับพอมีดนตรีคนก็จะเข้ามากินกาแฟแล้วก็ชนแก้วกันดึง
ใช่
ไอ้ไอ้มันคนละ
ดึงดึง
เดี๋ยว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 เอางี้ไหมพี่
อย่างแล้ว ฮะ
ผมเซ้งร้านให้พี่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
พี่
ฮะ
ผมไม่คิดแพงหรอกพี่เอาไอ้พวกนี้ไปด้วยผมแถมลูกน้องด้วย
พี่เอาแต่ร้านได้ไหมพี่ไม่เอาคน ดูละพี่รู้ละดูวิธีการจัดการ
ทำไงครับพี่
เราเอาเงินมาจ้างวงดนตรี
เออ
ให้เขาที่เขามาออดิชั่นได้เนี่ย
เอาแล้ว เราค่าพวกลูกน้องอะไรต่างหากอีกอะ
เราก็ตัดจ่ายเงินไอ้พวกนี้ไปเนี่ยอ่า
บอสครับ
ฮะ
ผมว่าจริงๆร้านเราเนี่ยเงียบๆก็ได้นะครับกินกาแฟมันต้องใช้สมาธิครับผม
ใช่
ปกติไม่จำเป็นนะครับ
จะมาเสียงดังมาอะไรก็ไม่
นะเอาไม่เอาแล้วเหรอ
โอ้โหไม่ต้องหรอกครับ
น่าจะเหมาะ
อะไรเขามาออดิชั่นแล้วไง
เอางี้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 เดี๋ยวดูอาการก่อนเวลาวงเข้ามาแล้วค่อยว่ากันอีกที
อ่า
โอเคไหม
อ๋อ
ถูกต้องครับ
สวัสดีค่ะ
ที่สำคัญซื้อมาจากจีนแดงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยแขกเข้าหลักอุ้ยโทษโทษพี่เชิญเชิญเชิญสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลาลาลูลูพี่โอ้ยวันนี้มาเยี่ยมถึงร้าน
ลาล่าลูลูลาล่าลูลู
ค่ะ
อ่า
ดอกดอกใหญ่ลาล่าดอกเล็กลูลู
ทุกวันนี้นี่ดูว่าจะจำใครเป็นใครจะจำดอกใหญ่ดอกเล็กแล้วอ่ะ
ครับพี่ ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคนไหนที่ไม่มีแฟน
มันพูด
ฮะ
คนไหนที่มีแฟน
ดูจากเบ้าหน้าสิคะป๋าค่ะ
ถ้าดูจากภาพหน้าไม่มีทั้งคู่
ไม่น่าถามถามนี้เลย
ตัวนี้อาจจะเคยมีบ้างแต่ตัวนี้ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องสิ่งเวอ
เดี๋ยว
ร์
พี่ดูจะให้สาบานนะ
คนคนนี้มีแฟนแล้ว
อันนี้เหรอ
หูป่าเหมือนไม่เชื่อเลยอ่ะ
อ๋อ ไม่อยากรู้ว่า
พี่คนเรามันต้องมีคนพลาดคนโชคร้าย แล้วนั่งนั่งนั่งถืออะไรไปเยอะแยะ
โอเค
นี่
หนูนึก
นั่ง
นี่นี่
ว่าจะไม่ให้นั่งค่ะ
ก่อนนั่งก่อน
เธอ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
หนูมีอะไรมาให้
นั่งนั่งนั่ง
คนไหนจะนั่งไหน
ลอง
แล้วจัดอะไรเยอะแยะขนาดนี้
ตัวนี้
ลูลู
คะมีมีกันอยู่สี่คนค่ะ
ก็นั่งก่อนสิเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวลูกค้าเขามาก็เต็ม
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
นี่รีบจองที่นั่งนะเพราะว่าเดี๋ยวคนเต็มร้านไม่มีที่นั่งนะ
นี่โอ้โหเดี๋ยวนี้เธอไม่ธรรมดานะถือกระเป๋าแบรนด์เนมเหรอคะ อะไรคะเนี่ยลูกค้า
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้ขอบอกว่าเอาของที่แซ่บเวอร์มาให้ลองรับประทานกัน
ผลิตภัณฑ์
ของดีมาจากออกฝรั่งเศสค่ะหนูพูดเลยว่า
ไอ้ยะ
มาจากฝรั่งเศส
สาบาน
ไปเก็บที่ฝรั่งเศส
ไม่อันนี้นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยเราต้องออกเสียงพร้อมๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่า
ปราบองชิ
แจว
ปลาบุง
แจวบองโบราณ ฝรั่งเศสตรงไหน
นี่บอง
ประบัง
แจวบอง
บองแจวบอง
ปราบองปราบองปราบอง
แจวบอง
แจวบอง
ปราบอง
ค่ะ
ปลาจะแจวบองปลาบอง
ปลา บอง
ปราบอง
ปลาบอง
ปลาร้าบอง
อย่าอย่าปราบอง
ค่ะ
ปลาบอง แจวบองโบราณเหรอแล้วในขวดขวดนี่อะไร
อันนี้เป็นน้ำปลาร้า
ขวดยาว
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ค่ะ เป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงสุกแล้วอันนี้ก็สุกแล้วนะคะป๋าค่ะ
เดี๋ยวเอาถุงเอาเอาเอาของวางไว้ อ่ะเหมือนกันหมดใช่ไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ
อ่าวางไว้ตัวอย่างเวลาใช้
ค่ะ
ปรุง
ใช้ยังไงครับเวลา
สำหรับมือใหม่หัดตำอันนี้เป็นน้ำปลาร้าสำหรับตำส้มตำหรือ
ตำส้มตำ
เวลาเราตำส้มตำ
ทำกับข้าว
ใช่ค่ะ
ใช้อันนี้แทนน้ำปลา
ใช่
ใส่นี่แทนเลย
คน ใช่แต่ว่าบางคนอาจจะชอบ
ใส่อันนี้แทนน้ำปลา
ใช่
เค็มหน่อยก็อาจจะเพิ่มน้ำปลา
อ่า
หรือเพิ่มเกลือก็ได้
ตัวนี้ใช่ค่ะเราเราทำมาเพื่อที่จะแบบว่าใครอยากได้เปรี้ยวได้หวานเพิ่มตรงนั้นไปแต่นั้นมันครบรสแล้ว
อยากจะบอกว่าแสดงว่าที่คุณทำมาเนี่ยคือเป็นน้ำปลาร้าที่แบบว่าปรุงรสชาติเรียบร้อย
ใช
ใช่แล้ว
แล้ว
่
ค่ะ
หลายหลายคนอาจจะเป็นน้ำปลาร้าที่แบบว่าเพียวน้ำปลาร้าเพียวอันนี้
ค่ะ
อันนี้มีปรุง
ใช่
ปรุงรสชาติมา
รสชาติ
ใช่
แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเน้นในการปรุงทำตำส้ม
ตำ
ตำส้ม
อ่
ส้มตำ
ทำอาหาร
อาหารอีสานทุกอย่างเลยค่ะ
า โอเค
น้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้มมาแล้วไหม
ต้มสุกแล้วค่ะ
ต้มมาแล้วค่ะแล้วก็มีโอริโอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่
ออย
มีออย
ด้วย
ะ
สะอาด
ยังไม่ซื้อตัวออยเลย
พี่ว่าไหมมันกระกว่าเดิม
เพราะว่าข่าวหลายๆ
พี่ดูชื่นชมล่ะ
ชื่นชมขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่มันมีแฟนมันรู้แล้วว่าทำตัวแบบนี้มีผู้ชายชอบได้ว่ะ
ไม่มีหรือเปล่าวะทำไมถึงมาขายปลาร้าทำไมถึงมาร่วมกันทำอันนี้ร่วมกันไหม
อันนี้คืองานของคุณอ่ะร่วมกันไหม
ร่วมกัน
หรือของใคร
ใช่ค่ะ
ร่วมกันทำไมถึงเลือกตัวนี้เพราะ
ไม่พี่กิ๊กจะถามว่าทำทำไม
ทำ
ไม่ใช่ทำไม
ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ใช่ถาม ไม่ใช่ทำทำไม
ทำทำไม
เป็นอาชีพเสริมดีกว่าค่ะ
ทำไม
อาชีพเสริม
อ่าเวลาว่างๆเราก็ขายได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือเรามีสูตรอยู่
ใช่ค่ะ
ของครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือ
เราก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาเป็นอาชีพเสริมซะ
ใช่แล้วแต่ไปไปมามา
ค่ะ เป็นธุรกิจส่วนตัว
ราย
มันจะ
ของเราสอง
ได้ดี
กลาย
คน
กว่า
ใช่ไปไปมามามันจะเริ่มรายได้ดีกว่าอาชีพนักแสดงเพราะ
มีขายตามร้านสะดวกซื้ออะไรไหม
ไม่ค่ะตอนนี้คือเรา
สะดวกซื้อยังไม่วาง
ขายทางออนไลน์มากกว่าค่ะทาง
อ๋อออนไลน์
อ๋อสั่ง
ไอจี
ไอจี
ไอ
Facebook
ใช่
จี
ค่ะใช
ค่ะ Facebook อ่ย่างเงี้ยค่ะต้องกินกับถั่วมันจะเข้ากันดีกว่าอันอย่าง
อ๋อ เหรอ
อ่า
อื่นค่ะใช่ค่ะใช่
จริงเหรอ
อ๋อจริงป่ะ
อันนี้ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะมันจะมันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมได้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 ลองได้
แต่ว่าได้ค่ะแล้ว
ต้องต้องขอประทานโทษสักนิดนึงนะคะ
ลองได้ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ให้กินเหรอ
มันบอกว่าทดลองแล้วมันก็กินของมันเอง
อย่าเยอะอย่าเยอะขนาดนั้นมันไม่ใช่ข้าว
เอาเลยครับอ๋อเยอะไปเอาเผ็ดเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมัน
ไงมันไม่ใช่ข้าวเดี๋ยวมัน
อย่างนี้ได้ไหม
สวยแล้ว
โอ้โหปะหนูกลัวมันสวายท้อง
อุ้ย ใช่
สวาย
มันจะทำให้
ปลาต้องกินผักอย่างอื่นด้วยใช่ค่ะมันเป็นน้ำพริก
แสบท้อง
อืมอืม
ปลากินถั่ว
ทำไงพี่ถึงทำไงพี่ถึงจะคายปลาร้าออกมา
เอาแต่ผักนะครับ
ใช่ร้านนี้
หอมครับ
เขาจะมีเขียนไว้ข้างๆกิน
นะ
ว่า
น้อยๆเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายอะไรก็
อ
ใช่ใช่
เขียน
่า
ไอ้นี่ก็ใช่ใช่เขาว่าของคุย
ไม่ถึงขนาด ไม่ใช่ค่ะอร่อย
เฮ้ยกินกับถั่วอร่อยกว่าเฮ้ยกินกับ
หอมหอม
ใช่ค่ะ
ถั่วอร่อยกว่า
คือ มีอันนี้ปั๊บข้าวสักนิดนึง
ข้าว
ใช่
โอ้ย
ร้อนๆ
ใช่
สบายเลย
ข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วสองคนนี้รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือ
ใช่ค่ะป๋า
ใช่ค่ะ
เป็นนิสิตนักศึกษาของ
ค่ะ อ่าเป็น
ที่ไหน
ที่ที่ high school ที่
ใช่ค่ะ
ไฮสคูล
บอกจังหวัดมา
ที่กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
นั่นไง
ค่ะ
วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ใช่เรียนนาฏศิลป์
อ๋อแล้วเป็นคนกาฬสินธุ์ไหม
อ๋อหนูเป็นคนขอนแก่นค่ะ
เรา เป็นขอนแก่น
She's
ชิสุ
ชิสุชิสุมันหมา
ชิสุ อ๋อเหรอ
ชิสุมันหมา
ชัยภูมิชัยภูมิ
ชัยภูมิค่ะ
ชัยภูมิ
แต่ไปเจอกันที่กาฬสินธุ์
ใช่ค่ะเป็นรุ่นพี่รุ่น
ใช่ค่ะก็ไปเรียน
ไปเรียน
น้องไปเรียน
ไปเรียน high
เอา
ด้วยกัน
school
รุ่นพี่รุ่นน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เอาผมนึกว่ารุ่นเดียวกัน
เออ
ไม่ตัวนั้นน่ะเป็นพี่
รุ่นพี่
อ่าตัวนั้นเป็น
ค่ะ
เนี่ยรุ่นน้อง
รุ่นน้อง
ค่ะ
เห็นบอกว่าหมั่นไส้ตั้งแต่วันแรกเลยจริงป่ะ
เราตัวเราน่ะหมั่นเขา
ใครมันใคร
เนี่ยอ๋อเหรอ
นี่นี่หมั่นหมั่นเขามาก
มันหมั่นไส้เขาเรื่องอะไร
เพราะว่าเวลาเดินเนี่ยรุ่นพี่จะชอบเชิดใส่รุ่นน้องเขาก็เชิดด้วยความเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็จะต้องเข้าไปด้วยความ
อ๋อ
เด็กนาฏศิลป์ต้องไหว้รุ่นพี่ค่ะ
เจียมเจียม อ่าต้องสวัสดี
ไม่เราเราเราห่างกันกี่ปีนี่เขา
ส สองปีค่ะ
สอง
เราเข้าปีหนึ่งนี่เขาปี
สี่
ม
สาม
สาม
มสามหนูเข้ามหนึ่ง
เข้า
อ๋อ
นั้นม
มหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
ม
มัธยมเลยเว้ยโอ้
มมม
ใช่
โห
ใช่ค่ะมัธยมค่ะป๋า
ใช่
โอ้
มหนึ่งกับมสาม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรุ่นน้องเข้ามาใหม่
รุ่นน้องใช่โดนกลั่นแกล้ง
ถามจริงตอนเข้ามาวันแรกเป็นไง
เข้ามาวันแรกหนูไม่ได้สนใจใครเลยค่ะ
เพราะว่าเขาไม่อยู่ในสายตาเรา
ใช่ค่ะ
อ๋อเราเป็นดาว
แต่ว่าบังเอิญเขา เราอยู่ในสายตาเขา
นี่เขาหมั่นไส้เรารู้ไหมเขาหมั่นไส้เรา
อืม หนูไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นแล้ว
โอ้โห
อืมไม่แล้วยังไงแล้วตอนหลังคุณมาสนิทกันเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ มาสนิทเพราะโปงลาง
โปงลาง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อไปเล่น
รวมวงกัน
ค่ะ
โปงลาง
เป็นโปงลาง
แล้วนิสัยอะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันเลย
เช่นเอาลองเล่าสิฟังเราเล่าก่อนฟังเรา
ให้ลูลูให้ลูลูดิลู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 คุณเมาส์เอาเป็นรุ่นพี่ไง
รุ่น
อ่ารุ่นพี่พูด
รุ่น
พี่
ก่อน
พี่เมารุ่นน้องอ่ะ
เออ
เขา
เอาเอานิสัยที่ไม่เหมือนกันลาล่าเป็นไง
ลาล่าเป็นไง
อู
เห็นบอกว่างกมากซื้อของกินนี่ไม่ไม่ซื้ออะไรจริงป่ะ
อันนี้อันดับหนึ่งค่ะ คือหนูก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนขี้ตะหนีหรือว่าขี้งกหรือว่าขี้อะไร
ขี้ตะนีขี้ตะนีขี้ตะนีไง ขี้ตะนี
มัธยัสถ์มัธยัสถ์
มัธยัสถ์มาก
อ๋อเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์อย่างนี้นะคะ
อ่า อ่าใช่
เช่น
แต่มันก็เยอะเกินไปนะป่าบางที
เช่นเล่ามาสิ
อ่า
อ่าบางทีไปงานอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ชอบซื้อของกินเลยเขา
อืม
หมา
จะขอกินกับเรา
นี่ไงนี่ไง
ขอของที่เราซื้อ
ยัง ยังอ่า บะหมี่อย่างเงี้ยค่ะครับหนึ่งเขาจะบอกว่าหนูกำลังกดน้ำร้อนเขาบอกว่าให้กินด้วยนะเอาทั้งทั้งที่เราก็หิวเยอะ
เออ อืม
หนูก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่
กินด้วยนะ
คือครับหนึ่งมันพอสำหรับเรา
อ่า
ใช่คือเราก็หิวเหมือนกันทำงานเสร็จครับหนึ่งนี่โอเคพอดีกินอิ่มนอนหลับ
ควรจะพอดี อ่า
อ่า
เขาขอกินด้วยนะ
เรารู้สึกไง
หูโมโหมากหนูก็เลยบอกว่า
แล้ว เราก็เลยหนีไปกินคนเดียว
หนูบอกว่าหนูไม่ให้ซื้อเองเลยเออ
เน่โมโห
เราก็โมโหหิวนะคะโมโห
อ่า
นี่
ทำไมคุณถึงทำไมคุณถึงไม่ไปมัธยัสถ์หรืออะไรเลยคุณไปขอ
โมโหหิวค่ะ
สิ่งที่เขาพูดคือไม่ใช่ความจริงค่ะในขณะที่เขากำลัง
เขากิน
hungry มากๆ
อ่าครับ
หิวหิว
นั้นนะ
ครับครับ
หิวมากๆนั้นนั่นหมายถึงเขากินไม่หมดในคัพคัพหนึ่งเขาจะซดแต่น้ำนั่นหมายถึง
อืม นี่ เนื้อ
มันเหลือ
เส้นน่ะคือของเรา
อ่า เธอทำไมไม่กินเส้นมันอ่ะ
หนูก็กินนิดหน่อยแต่หนูไม่อยากให้ให้เขา
นั่นไง
ไม่แล้วมันเหลือไหมคุณกินเหลือไหม
กินด้วยไง ก็เหลือนิดหน่อย
เหลือ
แล้ว
อ่ะ
เองค่ะ
ทำไมไม่ให้เพื่อนน่ะ
หนูในขณะนั้นหนูไม่อยากให้อ่ะ
ไม่ให้รุ่นน้อง
เห็นไหมใครเป็นคนขี้หัวเออ
ไอ้ตะลง ตะลงไอ้ไงไอ้นี่บอกว่าไอ้นี่มาขี้ขอแต่ไอ้นี่บอกว่าเนี่ยขี้งก
กินเหลืออยู่แล้ว
กินเหลืออยู่
ป๋า
กินเหลืออยู่
แล้ว
ถ้าในวันนั้นถ้าหนูกินหมดล่ะถ้าหนูไม่อิ่มล่ะจะทำ
แล้ว
อ๋อ
ยังไงเออเอา
แต่ว่าเขาขอพอเขาเหลือแล้วเราเอาไปกินไหม
กิน
อ๋อเราก็ให้
ให้อยู่
ให้
เราอิ่มเราอิ่มแล้วนี่อ๋อแต่เราก็ขอกินก่อน
แต่ต้องให้เราเหลือก่อน
ใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ขอ
แต่เขาจะไม่กินพร้อมเรา
ใช่แต่ไม่ใช่ขณะที่เรากดน้ำร้อนขอกินด้วยไงมันไม่ใช่โอ้โมหิวมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โมโห โมโหทันทีเออ
ไม่เรารู้เขาทุกครั้งไงคือไปแต่ละที่เขาไม่เคยกินอะไรไม่เคยกินหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เราก็เลยแบบโหเสียดายของอ่ะแล้วทำไมต้องซื้อให้มันเยอะแยะก็กินให้มันหมด
บางทีหนูก็กินหมด
เขาก็ต้องมาแก้
น้ำขวดหนึ่งแล้วไม่ขอเขาเรากินอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่คือความคับข้องใจของเราว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเห็นบอกเรื่องนอนเรื่องนอนก็มี
อืม เออใช่ค่ะ เรื่อง
เรื่อง
ปัญหา
นอนด้วยค่ะ
นอนที่นอนด้วยกันก็มีปัญหาอีก
มีปัญหามาก
ใช่เขาจะเรื่องมากค่ะ
เช่น
เช่น
เชิญค่ะ
หนูชอบนอนอ่ะเวลานอนก็คือต้องนอนจริงๆนอนพักผ่อนจริงๆ
ถูกพี่เคยยืนแล้วไม่หลับ
ไม่หลับ
ต้องปิดไฟ ปิดไฟให้มิดเอ้ยให้ให้ให้มืดที่สุด
เขาหมายถึงว่ามืดเต๋อมืดเต๋อ
อ๋อ
อ่า
ก็ใช่ไงถูกแล้ว
ใช่ อ่า
แล้วไม่อะแล้วไอ้นี่มันไม่ใช่เหรอ
แล้วไง
แต่ในความเป็นจริงไม่ค่อยอย่างนั้นถ้าไปพักตามโรงแรมควรจะมีไฟนำทางพอมันมืดตึ๊ดตือพอหนูจะเข้าห้องน้ำหนูชนเตียง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณต้องดูอยู่แล้วว่า ห้องน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ก่อน ลักษณะมีเรื่อง
ห้องน้ำคุณไปทิศไหนคุณต้องจำแล้วว่าตอนกลางวันมันไปทิศไหน
เออ
เออ
ซ้ายหรือ
เออ
เออ
ขวา
อ้าวนั่นคือการคาดเดามันไม่ใช่บ้านเรานั่นมันคือโรงแรม
เออ
เออเออพี่อยู่ฝั่งนู้นผมอยู่ฝั่งนี้ดีมากดีมาก
ทำไมทำไม
เวลาเวลาหนูเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน
ดีมาก
จ้ะ
หนูจะตั้งสติก่อนลุกขึ้นมา
เออห้องน้ำมัน
อ่า
ให้ปรับสายตาก่อน
อยู่ทางซ้ายทางขวา
อ๋ออยู่นิ่งๆก่อนปรับสายตาเธอ
ไม่ใช่ลุกขึ้นไปคุณก็จะงมมันก็ชนค่ะ คุณต้องปรับสายตาก่อนว่าซ้ายขวาคือห้องน้ำ
เห็นบอกว่า เออ แต่ลาล่า
หูยไม่ต้องมีไฟส่องส่องทำเพื่อ
เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไฟนำทาง ไฟนำทาง
ส่งทำเพื่อทำทำเพื่อนี่ออกใต้ด้วยนะ
ทำเพื่อทำเพื่อ
อ๋อทำเพื่อทำเพื่อเห็นบอกว่าไม่ใช่เปิดเฉพาะแค่ไฟสองทาง
ค่ะ
ทีวีค่ะ
ทีวีก็ต้องเปิดค่ะ
ทีวีเปิดทำไม
เออเปิดทำไมเรานอนอ่ะ
เราต้องสร้างความบันเทิงก่อนเนาะ
สร้างความบันเทิงก่อนนอนส่วนไอ้นี่ต้องเงียบสนิทไง
ผมเห็นด้วยกับฝั่งนี้พี่
อ่าโอเคเอาละ
สร้างเพื่ออะไร
ทำไม
เอาละ
ป๋า
ทำไมเปิดทำไม
เอาละ เอาละ
ในบางสถานที่มันน่ากลัว
คุณเงียบก่อนค่ะคุณทำงาน
อ่ะคุณหยุดเลยคุณหยุดเลยคุณหยุดเลย
คุณทำงานมาร้องเพลงนุ้ยบนเวทีกลับมา
เออ
อ่า
ห้องก็ต้องพักผ่อน
ควรจะเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อ
อ่า
ใช่
ให้หลับ
ได้ดูละครดูข่าวอะไรได้พอจบถึงเวลาคุณต้องนอนสิครับปิดค่ะ
เออเออ ปิด แล้วค่อยนอน
ทำไมไม่บอก
ใช่
มันไม่ปิดเลยเหรอเปิดทิ้ง
เขาเขาไม่ปิด
ไม่แล้ว
ไว้เหรอ
พี่ดูคะเขาต้องกำรีโมททีวีไว้อะ
ทำรีโมทไปทำรีโมททำรีโมทเดี๋ยวคนแย่งเออ
หรือไม่งั้นนอนไม่หลับไม่งั้นนอนไม่หลับ
ถามจริงทำไมคุณต้องเปิดทีวีก่อนนอน
มันมีความรู้สึกว่ามันยัง
เขาบอกว่าต้องกล่อมก่อน
ต้องกล่อมก่อน
รู้แล้วพอจะหลับก็ปิดดิ
ไม่
ไม่ค่ะ
โอ้ยไอ้หนู
ฮะ
คือทีวีใช่ไหมเปิดปั๊บปั๊บทีวีมันกำลังเล่นอยู่พอง่วงๆจะหลับปิดพอปิดกูไม่หลับ
อ่า
มันไม่ใช่แบบนั้น
นี่แหละ
ป๋าเข้าใจไหมเวลาเรานอนสองคนเตียงคนละเตียงแล้วเตียงหนูไม่นอนกับเขานะคะ
เปลี่ยนฝั่ง
เพราะ
อ้าว
เพราะหนูเวลา
ไม่สมมติเป็นเตียงแบบเตียงเดียว
เตียงเดียวไม่
เตียงเดี่ยว
นอนสอง
เอา
หนูไม่เอาหนูจะบอก
จะเรื่องมากมากกับการเปลี่ยนเตียง
ต้องคนละเตียง
ต้องคนละเตียงแม้กระทั่งถ้าได้เตียงเดียวนางจะ
ใช่
อ่า
ยอมไปนอนโซฟา
ยอมเลยเหรอ
ยอมไปนอนโซฟา
ทำไมนอนเตียงเดียวกับเขาไม่ได้
หนูเป็นคนนอนดิ้นแล้วหนูเกรงใจเขา
โอ้โห
อ๋อ
เราดิ้นบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความผิดของเขา
กิ้งไปกิ้งมาชอบกิ้งไปกิ้งมา
กิ้ง
อ่าใช่
นอนดิ้น
แล้วหนูเป็นคนรู้รู้รู้สึกตัวบ่อยแล้วเรานอนก่อนใช่ไหมคะเขาก็จะกำรีโมทไว้
เออ เออ
บางทีเรารู้สึกตัวมานิดนึง
โอ้ เออ
ล่าหลับเถอะนอนเถอะเขาก็จะไม่นอนนะ
โอ้ เหรอ
แต่พออีกนิดนึงเขาหลับไปแล้วล่า ล่าปิดเถอะ คือมันหลับแล้ว
อ่าหลับแล้วไง
แล้วรีโมทอยู่กับมือเขาเราจะทำยังไงอะ
เราก็จะไปปิด
ก็ไปแกะออกมาดิ
ไม่ได้คือแกแล้ว
ไปแกะ
แต่แกะแล้วตื่นอะ
เกรงใจเขากลัวเขาตื่น
เป็นคนขี้เกรงใจ
แกะแล้วตื่นก็ต้องเปิดใหม่เลย
ลำบากไหมชีวิตลำบากไหม
หนูก็เลยคุยกันเลยว่า
วิธีการแก้ปัญหา
มันจบยังไง
เรา
คืออะไร
แก้ยังไง
การแก้
เราต้องก้าว
แก้ยังไง
ปัญหา
คนคนละก้าวนะ
อ่าถอยคนละก้าวยังไง
โอเค
ใช่ เปิดไฟห้องน้ำได้แต่
อืม
โอเค
ว่าแบบปิดแบบลีๆ
อืมอืมปิด
อ่าคือปิดประตูสนิทคือมันสะท้อนออกมาอยู่แล้ว
เออเออ เออ
แต่ทีวีคุณต้องปิดนะถึงเวลาคุณต้องปิดนะเพราะฉันได้ยินตลอดเวลาฉัน
อืมอืม
เออ
อืม
ก็นอนไม่หลับ
เออเออ
ก็ตั้งเวลาไว้ตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมง
อ่าใช่โอเค
อืมแต่เขาบอกว่าคุณเนี่ยนะลูกเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะทำไมจะนอนไม่ล้างหน้าเพราะอะไร
เขาเป็นคนสกปรก
อ่าแต่เราต้องล้าง
แล้วเขาก็บอก หนูล้างหนูเป็นคนสะอาด
เรา เราคิดไหมว่าถ้าเกิดเราล้างปั๊บ เราตื่นขึ้นมาเพื่อนจะตกใจ
หนูไม่เคยคิดเพราะหนูนอนคุมโปง
อ๋อ
เห็นไหมนอนคุมโปงยังจะให้เราปิดไฟปิดทุกอย่างอีกพหนุ่ม
มันได้ยินไงคะคุณ
ว่าแยกกันเถอะ แยกกันเถอะ
คือหนูได้ยินกับ
เดี๋ยวก่อนนะผมถามจริงทำไมคุณจะนอนคุณไม่ล้างหน้าแต่งหน้าจัดนะไม่ได้ไปแต่งไปนี่คุณ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพเงี้ยนอนอย่างนี้เลยนอนทั้งอย่างนี้เลย
มันเหนื่อย ใช่วันนี้ก็กลับไปนอนใช่กลับไปนอนเลย
ไม่ผม คุณโดผมจะบอกว่านี่เรามาแค่ถ่ายรายการโทรทัศน์นะถ้าเกิดเขาไปเล่นออกงานงานอีเวนต์
อ่าถ้าถ้าออกงานอีเวนต์
เขาจะเต็มกว่านี้
รายการสดมันต้องจัดกว่านี้นะ
แต่งเยอะ
ใช่
ทำไมคุณไม่ล้างหน้าเพราะอะไร
มันมีความรู้สึกพอดูทีวีทีวีมันกล่อมอะค่ะพอกล่อมมันก็ไปมันก็ไปเลย
ก็ล้างก่อนมาดูทีวีสิ
ไม่เขาไม่ชอบ
มันไม่สวย
นี่
แล้วเขาบอกว่า
แกไม่รู้หรือว่าในทีวีเขาไม่เห็นเราเวลาเราดูทีวีคนในทีวีไม่เห็นเรารู้ป่ะ
เอ้าเหรอ
เออ
เอ้าหนูเพิ่งรู้
นี่แย่แล้วล่ะ
ขวดไหน อุ้ยได้รู้ไว้
เขามีเหตุผลไหมลูลู
มีเขาบอกว่าถ้าเผื่อเวลาเรานอนไปเราฝันถึงผู้ชาย
เออ เออเราฝันถึงผู้ชาย
ถ้าเผื่อผู้ชายเห็นหน้าเราแบบว่าสภาพสดๆ เขาจะรับเราได้เหรอ
อ๋อในฝัน
ใช่
ถ้าไม่ล้างหน้าในฝันจะได้เป็นอย่างนี้
ใช่เขาคือเขามองเห็นเราแล้วเราสวยตลอดเวลานี่ เราสำเร็จแล้ว
เออ
ไม่ใช่ไม่ชอบไม่ชอบเห็นตัวเองโทรมๆมันมีครั้งหนึ่งซึ่งแบบตรงปลายปลายเตียงค่ะมันมีกระจกอยู่ตรงนั้นซึ่งเวลาเรานอนเราก็ถือเคสอยู่ว่า
เวลาไปโรงแรมอย่างเงี้ย
เวลาตื่นขึ้นมาแล้วเจอกระจกมันมันไม่ใช่นะใช่ใช่แล้วเราเจอจริงๆหัวฟูๆเวลายีผมนะเราตื่นงอเงียขึ้นมา
เออ ตกใจนึกว่าผี อ่า
กลัวตัวเอง
ใช่ตกใจตัวเองนึกว่าใครมาดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างงี้ก็แบบงั้นก็แบบสวยๆนอนเลยดีกว่าก็ไม่เพราะสิวก็ไม่มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรสักอย่างเลยมันก็
อืม
สวยเด้งตลอดเลยเขาไม่ชอบ
อืม ผมถามนิดนึงอันนี้เมื่อกี้เขาเขามาคุยมาแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเขาล่ะถ้าเป็นเขาล่ะ
อะไรที่เขาไม่เหมือนคุณ
ถ้าเป็นเขาเหรอหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจะต้องแบบว่า outdoor เขาจะต้องแบบทำหน้าสดบอกว่าเวลาออกไปข้างนอก
เนี่ยเขาต่างกันไหมคนนี้ต้องแต่งสวยคนนั้นสดเลย
ให้แต่งใช่ ต้องแต่งหน้าสวยๆเวลาคนว่า
เราอยากให้เขารักษาภาพพจน์บ้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ใช่แบบว่าให้เขาอุ้ยทำไมถ่ายรูปมารูปเป็นอย่างนั้นคิ้วก็ไม่มีอะไรก็คือมันไม่มีอะไรสักอย่างบนหน้าเขาเวลาไปด้วยกันน่ะปากเราแดงถ่ายรูปแบบ จืบซึ่งเขาอยู่
คุณไปไหนไปไหนไม่ไม่ค่อยแต่งหน้า
ครูป่าคะถ้า
ชอบแบบสดๆเลย
ถ้าคนเราจะสวยมันสวยอยู่ที่ใจนะคะ
เอาดอ เน่ ไม่ใช่
สวยอยู่ที่ใจแต่ก็แคร์แฟนๆมาขอถ่าย
คือ คือ
อ่า
รูป
ใช
แล้วแล้วเรื่องว่าเขาทำอะไรไม่เป็นมีแฟนดูแลให้ทุกอย่างเงี้ย
่
เรื่องมีอยู่ว่า
ทำเป็น
คือทำเป็นแต่ไม่อยากจะทำเพราะติดนิสัยไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ยังไงไม่รู้จะไม่รู้จะทำอะไรให้เขาก็จะมาปรึกษาแล้วนี่ก็จะเป็นแนว
อ่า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 
create ทุกอย่างให
อ่าเซอร์ไพรส์กับใคร
้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กับผู้เขาอะไรอย่างนี้อย่างสมมติ
อ๋อ
เช่นเช่นไอชาติ
ไอเดชไอเดชไอชาติ
ไอ้จ้า
ไอชาติ
อย่างสมมติปีใหม่วาเลนไทน์
มีหลายคนนะเราอ่ะ
มีคนเดียว
คนเดียว
ปีใหม่วาเลนไทน์วันเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขา
อ่า
คือเขาก็จะซ้ำซ้ำซ้ำใช่ค่ะเขาก็จะคิดซ้ำๆแต่เรามีความรู้สึกว่าอยากให้มันแบบไม่ซ้ำสมมติว่าปีนี้ให้อันนี้แล้ว
เขาทำอะไรก็ไม่เป็น
อืม
ปีหน้าจะต้องให้อะไรเราจะคิดความเซอร์ไพรส์ให้กับเขาตลอดแต่เขาก็จะเฉยซึ่งแบบเขาจะบอกว่า
อืม อ๋อ
วันนี้วันเกิดชาติซึ่งวันเกิดชาติคือจะทำอะไรบอกสิเราจะได้แบบอันนี้ให้ก็เฉย
เออ ไอเราก็ชอบเราก็สนุกสนานเราอยากเออเราอยาก
ใช่ใช่ใช่ ยากมาก อยากจัดแจงให้ใช่ค่ะ
เราอยากเซอร์ไพรส์ หรือว่าเราอยากได้
เฮ้ยเฮ้ยป๋า
เออเป็นประเด็นที่ดีว่ะทำไมไอ้นี่ต้องกระตือรือร้น
หนูไม่เคยคิดหนูข้ามข้อนี้ไปเลยค่ะ
เออ
เออ
เอาสิ
ไม่ใช่
เอาสิเอาสิ ไม่ใช่แทงเราทำไมแล้ว
ไม่ใช่แทงเราสิ
แทงมัน
นาง
ไม่
มัน
จะแทงตัวเอง
ค่ะหนูยอมค่ะ
นี่
โอ้ยนี่ออกคนดีอีกแล้วอ่ะ
ใจบุญ เขาบอกเป็นคนใจบุญมากจริงเหรอ
โอ้โหอย่างเมื่อคืนนี้หนูว่าจะไม่เห็นภาพนี้แล้วนะ
ครับ
ก็เดินเดินเดินซื้อของล่าล่าล่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไปลอยกระทง
ล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนึกว่าจะอะไรไปลอยกระทงเสียงเป่าแคนเจนเจนเล่นเจน
ไปลอยกระทงไปลอยกระทง
ร้องเพลง
เล่นเจนเล่นเจนร้องเพลงเอาเหรียญให้นักร้องใช่แล้วก็
อ๋ออืมใจบุญ
อันนี้เรียกว่าทำทานทำทาน
อ่าคุณยาย ใช่ค่ะคุณยายอะไรอย่างเงี้ยสิบคุณยายเพื่อที่จะมาขายลูกอมนางก็จะเอาให้เอาให้
ทุก ทุกคน
ทุกคนให้หมดจนแบบ สุดยอด อุ้ยอยากมีสักร้อยคุณ
เดี๋ยวถ้าเป็นเราอ่ะ
หนูนั่งหนูก็บอกแป๊บนึงขอกินข้าว เดี๋ยวให้กลับเดี๋ยวให้กลับมาใหม่นะเดี๋ยวให้
อ๋อไม่เหมือนกันเลย
ต่างกันนะนี่
กลับ
ต่างกันนะต่างกันมาก
ต่างนะสิบคุณยายหนึ่งคุณยายมาไอ้นี่ก็แบบโอเคแม่หนูหนูหนูมองไม่เห็นมองไม่เห็นไอ้นั่นมา
หนูไม่มา
มีมาอีกไหมมาเร็วมาเร็ว
มาเลยใช่
มาแล้ว
ไม่ป๋า ป๋าเคยรู้สึกไหมเวลา
อะไร
เคยรู้สึก
ถ้าสมมุติ
รู้สึก
ไหม
ว่าเรานั่ง
รู้สึกพี่รู้สึก
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทานข้าวอยู่แล้วคนตาบอดร้องเพลงมาเนี่ย
ทำไม นี่ไง
นี่
มันห้ามใจไม่ได้จริงๆนะเอาคนแรกไปไม่ประ
นี่ไง อืม ปั๊บบอดใหม่อีกแล้ว
ถ้าหนูไม่ให้หนูรู้หนูรู้สึกว่าหนูไม่ส่บายใจคือถ้าหนูช่วยคนนึงแล้วถ้าหนูอีกคนนึงอ่ะถ้าเขาไม่เดือดร้อนอ่ะเขาจะมาทำไมอ่ะ
นี อืม นี่
อ่า
นี่นี่นี่
ห้าบาทสิบบาทเราก็ช่วยไปสิเราก็เราก็มีนะเออให้ให้นั้นเราก็มีความสุขแล้วว่าป๋า
อ่า เขาชอบแบบนี้แต่เรามีความรู้สึกว่า
เขาชอบแบบนี้แต่เรา ไม่เรานั่งโต๊ะกับเขาเราก็สาธุเราก็สาธุไปกับเขา
เราก็ได้บุญด้วยช่วงเขาทำเราก็มือแตะสิ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่กวดน้ำ
แต่เห็นบอกว่าไม่เคยจำอะไรเลย
ไม่หนูไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไม password ทุกตัวของเขาหนูจะต้องจำให้กับเขาแม้กระทั่งรหัส เอ ที เอ็ม เขา
เฮ้ยเหรอ
pass
เหรอ
password โทรศัพท์เขายังใช้เป็นเป็นตัว
รหัสเอทีเอ็ม เหรอ
บางตัวค่ะ
เราอะ
ทำไมอะทำไมเราไม่จำเองอะ
ต้องถามเขาอะ
อ่ะท่อง password password
ต้อง password
ลูลู ลูลูพี่รู้เลยนะสมมุติอีกสักห้าเดือนใช่ไหม
เออ
แล้วมีข่าวออกว่า ลูลูโดนลาล่าโกงหมดแล้วธุรกิจที่ทำด้วยกัน ลาล่าเอาตังค์ไปหมดแล้วได้เลยนะ
ไม่หรอกนี่เขาทำไมไม่จำ password ของพวกนี้
หนูคงสมองสั้นเป็นปลาทองอะค่ะ
จำไม่ได้เหรอ
ใช่หนูจะบอกเขาเลยว่า
อีเมลอีเมล
อีเมลจำได้แต่รหัสอะซื้อ
ก็อยู่ก็
เบอร์อีเมลจำได้แต่รหัสเข้าอีเมล
แต่แต่ไม่จำให้เขา
รหัสใช่ต้องจำบางทีแล้วล่ะล่ะอีเมลพี่อะไรนะอีเมลอะไรล่ะทีนี้เพราะวันนั้นอะทำให้เขาแล้วเราก็แบบ
ใช่
ลืมอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะบอกเขาเลยว่าให้จำนะคือหนูจะไม่จำ
ฮะ
อืมหนูหนูบอกเขาอย่างนี้เลย
อืม
แล้วหนูก็ไม่จำเลย
อย่างน้อยหนูก็ต้องจดไว้เก็บไว้
ขนาดไม่ขนาดจดว่าเป็นของตัวเองนะจำว่าเป็นของตัวเองอ่ะ
หนูต่อหุย
ก็ยังลืมว่าเป็นของที่เกี่ยวกับตัวเอง
ล่ามันไม่ใช่อันนี้นะ วันนั้นที่เธอ
เข้าแล้วเข้าไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืมโมโหเขาไหม
โม
อะไรกันเนี่ย
โมโหด้วย
โมโหอยู่
โมโหว่า
โมโหว่าทำไมไม่จำ
ทำไมไม่จำให้ฟัง
ทำไมไม่จำวะทำไมไม่จำให้กูวะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ดีเลย
แต่เราก็โทษเขาไม่ได้เพราะเราบอกให้เขาจำเอง
อ๋อเราเราเพราะเราใจดีด้วยเราก็ไม่ควรโทษเขาแต่เราโมโหไหม
อ่า โมโหค่ะ
โมโห
โมโหที่เขาไม่จำ
เออทำไมไม่จำวะ
เออใครผิด
เฮ้ยมันผิดค่ะ
มัน ตอนนี้มีผลงานเพลงใหม่ยังมีไหม
มีแล้ว
มีค่ะ
มีแล้วนะ
ค่ะกับเพลงใหม่ล่าสุดของเราเลยเพลง
ใช่ ค่ะ รักครั้งแรกค่ะ
แรกหรือเปล่า
แรกเป็นแรก
รักครั้งแรกค่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ่าเพลงเพลงสนุกสนุกอ่ะใช่ไหม
มัน เพลงสนุกมันเป็นอารมณ์ของผู้หญิงที่แบบเจอผู้ชายแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อ
เงี้ยก็แบบแถวอีสานเรียกอะไรนะสดิ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
ไม่อะไร
เอ๊ะดีดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเห็นผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่ออก
ออกแล้วค่ะ
ออกแล้วค่ะออกแล้วแล้วทีนี้ก็
ออกแล้วนะออกแล้ว
พอมาเจอผู้ชายที่มันมันใช่แล้วก็ยอมหยุดกับเขาให้เป็นรักครั้งแรก
รักครั้งแรกค่ะ
อ่
นะ
เป็นแนวสนุก
า
ใช
สนานค่ะ
โอเค่อ่ะอันนี้เก็บไปครับเก็บจาน
เก็บ
อร่อยครับขอให้ขายดีขอให้ขายดี
เก็บไว้กินอร่อยอร่อย เออ
สาธุขอบคุณค่ะ
โอเคขอให้รวยร่ำรวยขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
คือผมจะบอกว่าคนเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่มีอะไรเหมือนกันหรอกแต่ว่าถ้าใครช่วยเสริมจุดอ่อนของเพื่อนได้เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้
สาธุค่ะ
ครับ
โอ้พี่ดูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จำจำผมได้ไหมครับจำจำผมได้ก่อนครับ
จำไม่ได้หรอกครับถ้าเขาจำได้ถ้าเขาจำพี่ได้เขาทักพี่แต่แรกแล้วฮะผมจะบอกให้ฮะ
จำ
เมื่อก่อนเมื่อแปดปีที่แล้วพี่ดูไปบ้านผมแม่แจ่มนะครับ
แม่แจ่ม
ผมโกโกแม่แจ่มตอนนั้นผมน้ำหนักเจ็ดสิบห้าครับ
นะ
ที่ผมไปถ่ายรายการ
อยู่อยู่
ใช่ครับ
เป็นปางช้างใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ อ๋อผมรู้แล้วน้องโกเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้ข้อมูลตอนนั้นไปถ่ายดอยอินทนนท์เนาะ
เรื่องอะไร
ใช่ครับดอยอินทนนท์กับแม่แจ่ม
ดอยอินทนนท์ดอยอินทนนท์
อ๋อคุณอยู่
ดอยแม่แจ่มไปอะไรพวกนี้
โกแม่แจ่มก็คืออยู่ที่อำเภอแม่แจ่ม
ใช่ครับ
นี่มาจากเชียงใหม่เลยเหรอ
ใช่ครับมีของมาฝากด้วยพี่
เฮ้ยพี่วันนี้มีแต่ของฝากเปิดเลยได้ไหม
เปิดได้เลยครับ
เขาค่อยเปิดทีละอันเลยเขาค่อยเปิดทีละอันเลยอันนี้ของ
ครับผม เป็นของดีครับของบรรพบุรุษครับ
โอ้โหเฮ้ย
ไอ้น้ำอันนี้น้ำพริกอันนี้นี้ก่อนดีกว่า
พี่เอ้ย ผมเห็นพริก
อันนี้ทีเดียวทีละอัน
ครับ นี่
เฮ้ยอะไร
พี่ฮะเอาศพอะไรมา ไม่ใช่ครับพี่ครับ
เนื้อเน่าครับ
อุ้ยเน่าแล้ว
อ้าวมันชักยังไงยังไงแล้วนะครับคุณโกแม่แจ่มเอาเนื้อเน่ามาโชว์ในรายการขนาดนี้แล้วแถมยังบอกว่าเป็นของฝากจากอำเภอแม่แจ่มอีกด้วยคุณโกจะเอาเนื้อที่เน่าแล้วมาทำไมช่วงหน้ามาติดตามกันต่อครับ